มีน้องถามพี่ให้แนะแนวภาคเครื่องกลว่าอนาคตจะเป็นยังไงน่าเรียนไหมนะครับ จริงๆพี่บอกเลยว่าวิศวกรแทบทุกภาคเลยนะ หรือแม้กระทั่งสาขาอื่นนะครับ ถ้าถามว่าเทรนด์ในอนาคตเป็นยังไง พี่บอกเลยว่าเทรนด์ในอนาคตเนี่ยเขาก็ต้องต้องการคนที่อยู่ในสายอาชีพแบบน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีก็ดี เอ ไอ ก็ดีที่น้องรู้เนี่ยมันจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้พอเราได้นี้ปุ๊บหลายคนก็ตกใจบอกโอ้ยแบบนี้เรียนนี่เรียนนั่นตกงานแน่เลย น้องต้องอย่าลืมนะว่า เอ ไอ ก็ดีเทคโนโลยีก็ดีเนี่ยมันทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย แล้วพอมันทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยคำคำพูดนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่ามันต้องมีคนจริงๆนะครับที่ทำหน้าที่รับผิดชอบในงานนั้นๆ หรืออาชีพนั้นๆอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าให้พี่คิดนะ ถ้าไม่ใช่อะไรที่แบบถูกแทนที่ได้สมบูรณ์แบบ เช่นคนขับแท็กซี่ที่อาจจะโดนรถที่ขับเองได้แทนที่สมบูรณ์แบบใช่ไหม อาชีพพวกนั้นก็ยังมีงานหมด รวมถึงวิศวะเครื่องกลก็ยังมีงานด้วยนะครับ เพียงแต่พอความต้องการน้อยลงปุ๊บ สิ่งที่เราต้องทำให้ได้คือเราต้องเป็นคนที่เขาต้องการให้ได้ นั่นหมายความว่าน้องต้องเป็นคนเชี่ยวชาญในสายอาชีพที่น้องเลือกจริง ๆ และน้องก็จะมีทางไป และพี่อยากจะบอกว่าถ้าสมมติใครทำอย่างนี้ได้นะ รายได้น้องก็จะขึ้นมหาศาลด้วย เพราะว่ามันจะมีตัวช่วยเนี่ยมาช่วยให้น้องทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ได้ปริมาณงานมากขึ้น และแน่นอนที่สุดรายได้ก็จะมากขึ้นตามมา